มาใหม่นะคะ อันนี้มาเพิ่มนะ อันเก่าหมดแล้วรอบนี้มีสีกรมมาเพิ่มด้วยนะคะ ก็ผ้าตัวนี้นะคะเป็นลูกไม้ปักเลื่อมนะคะ ไม่คันนะใส่มาไม่คันตัวนี้สีเขียวนะคะ จะมีสาม แปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบสี่นะคะ ตอนนี้สีกรมมีสี่สิบสองนะคะ ส่วนสีขาวนะคะ สีขาว สีขาวยังมีสาม แปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบสี่นะคะ แขนจะไม่ยาวมากก็ประมาณข้อศอกอะค่ะ แล้วก็ใส่มาก็ไม่อึดอัดนะ อ่า แล้วลูกไม้ก็สวยมากๆด้วยสีเขียว ใครหาสีเขียวสั่งได้เลยนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีสามสีนะคะ มีขาวนะคะ ดูดูลูกไม้ดูงานงานสวยมากๆค่ะ แล้วก็มีสีกรมนะคะ มีสีกรม แล้วก็มีสีเขียวในหุ่นนะคะ อันนี้คือเขียวในหุ่นนะ ก็ใครอยากได้สีอะไรสั่งกันเข้ามาได้เลย ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หรือเข้ามาชมได้ที่ห้างสิริบันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ